เฟื้อเพื่อกินดอกคำทุกคนก็ปีนะพป่ล้งปีอิ่มติดเฟื้อแหวบแล้วละนี่โอกาสได้เฮ็ดกินเองนเน่ยเฟื้อกินเองซื้อกระดูกม,มูมาต้มใส่ละก็นี่จีนงหัวลวกใส่จะหน่อยทุกคน เมียเอาทากินเมียเปาเช็ดนีถดน่ถอดถอดรักระเทียมเ็ดขวอเฟอือเพิ่นไปกินเองก็สะเหกันทุกคน,นเลยเป็นเฟอือหน้ากินต่องปีกจิมกับปีนาะจินหรกอใครบ วนก็โต๊ะเพอกเถาะใช่ป่าว้ยมันกัดกัฮอนนี่กอมตอดเสือกินมาเตรมเพื่อกันฮอนเนี่ยห่อนทุกคน ตต่ชินหน่อเดี๋ยวคืีครับกากปีกใส่า็จะน่อยกินสุดเฟิร์มันสิหิวไหวขอเน,นื้อน้ำนะคุ ปีจิบเพียกว่าแซบฮะเนี่ย เป็นเฟือกอย่ากินข้าวเหนียวน่ะเหมาะมันจังอยูย่ไรรุ่นแน่ถ้าบอกกินข้าวเหนียวล้องเจ็บเดียวหิวอีเป็นตะกินข้าวเหนียวลร้อง โอเคขอบุนถูกการรับส้เด้วยที่แหงลังใ,ใจมากพี่น้องมาติดตาม่องให้เรือคนกก่บ,บ้านนั่งนั่